ครบทุกฟังก์ชันในคันเดียวไม่ว่าจะเดินพักหรือช้อปปิ้งรถเข็นช่วยพยุงเดิน 3 in 1 พร้อมช่วยให้การเดินทางของคุณง่ายขึ้นกว่าเดิมครับ สะดวกปลอดภัยและก็ใช้งานง่ายพกพาไปได้ทุกที่ ผู้สูงอายุก็แฮปปี้นะครับ แนะนำเลยครับ รถเข็นช่วยพยุงเดิน 3 in 1 นะครับ RollatorWheelchair นะครับ สำหรับคนที่กำลังมองหาความสะดวกในการเดิน และความปลอดภัยสำหรับผู้สูงอายุ หรือผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือในการเคลื่อนไหวนะครับ รถเข็นช่วยพยุง 3 in 1 ก็คือตัวเลือกที่ดีที่สุดครับ เรามาดูคุณสมบัติเด่นกันนะครับ ประการแรกคือช่วยพยุงเดินได้มั่นใจ ด้วยล้อขนาด 6 นิ้วทั้งหน้าและหลัง สามารถเคลื่อนที่ได้ง่ายโดยไม่ต้องยกนะครับ เพิ่มความมั่นคงและลดความเสี่ยงในการล้มนะครับ อีกประการหนึ่งครับคือนั่งพักได้สบาย เบาะนั่งขนาด 30คูณ40 เซนติเมตรรองรับน้ำหนักได้มากสะดวกเมื่อต้องการพักในระหว่างเดินทางนะครับ อีกประการหนึ่งคือเปลี่ยนเป็นตะกร้าช้อปปิ้งได้ มีตะกร้าใต้เบาะนั่งที่ช่วยให้การช้อปปิ้งสะดวกขึ้น ไม่ต้องหิ้วของให้หนักมือนะครับ มีฟังก์ชันเพิ่มเติมก็คือพับเก็บได้ง่ายครับพกพาสะดวกเก็บใส่ท้ายรถได้ เหมาะสำหรับการเดินทาง อีกประการหนึ่งคือปรับระดับมือจับได้ ปรับได้ 4 ระดับครับ สูงสุดถึง 90 เซนติเมตรให้เหมาะกับส่วนสูงของผู้ใช้ เบรกมือมั่นใจครับ มีระบบเบรกมือพร้อมฟังก์ชันล็อกเมื่อพักนะครับ วัสดุคุณภาพสูงครับ ตัวโครงทำจากอลูมิเนียมแข็งแรงนะครับ เบาะนั่งทำจาก PVC ทนทาน แต่เบาเพียง 7.5 กิโลกรัมนะครับ ประโยชน์ครบครันในคันเดียวครับ ทั้งช่วยพยุงเดิน พักนั่งสบายและพร้อมลุยทุกการช้อปปิ้งทีเดียวนะครับ คลิกชมรายละเอียดเพิ่มเติม และกดสั่งซื้อสินค้าตามลิงก์ที่ได้แนบมาพร้อมนี้ครับ